ส่งงานนะครับผมวันนี้สิงห์ไฮเทคใช่ไหม195นะครับ ก็ จัดหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับรถ ธรรมดา6สูบนะครับ195นะอันนี้ ไม่ดังมากนะครับ แต่ว่า ตอนขี่เสียงลอยจะหาย ถ้ากดกระแทกคันเร่งเสียงจะมานะครับ หรือไม่ก็ช่วงรถหนักจะดังรถเบาไม่ค่อยดังครับ เพราะว่าตำแหน่งอยู่ไกลนะครับ ตำแหน่งหม้อพักอยู่ไกลแล้วก็รอบเครื่องคันนี้ก็ไม่จัดมาก ถือว่ากำลังดีฮะ แล้วก็ ลูกค้ามีหม้อก๋วยเตี๋ยว 12 นิ้วมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ ลืมอ่ะ